เรามาหัวเราะกันเถอะหัวเราะให้มันสุขใจ หัวเราะบริหารหัวใจ หัวเราะแบบผู้ยิ่งใหญ่หัวเราะแบบผู้ยิ่งใหญ่หัวเราะยังไง ต้องทำท่าไหนทำท่าเนาะ แบบนี้นะหัวเราะผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนถ้าไม่อยู่ที่ปากใครทุกคนจะต้องหัวเราะแบบนี้ ต่อไปข้อต่อไปหัวเราะลึกลับซ่อนเงื่อนหัวเราะบริหารลำคอบริหารลำคอนี้ แบบนี้วันนี้หัวเราะบริหารลำคอ เสียงไงอะผมเสียงแหบมันบอกไม่ใช่ นะ
อืม
หัวเราะแบบหัวเราะแบบสุกุราหัวเราะแบบเทวดาเทวดาหัวเราะแบบ ต้องแบบนี้ต้องแบบสุขุมมานะครับสุขุม ถ้าไม่ไปอยู่ที่ใครก็ต้องหัวเราะแบบนั้นพี่เปาจะเป็นพรีเซนเตอร์พี่เปาต้องหัวเราะให้ได้ก่อน นะครับนะหัวเราะผู้ยิ่งใหญ่ ครับหัวเราะแบบ ครับหัวเราะแบบ
มีสามแบบเนาะ
สามแบบ
อืมอืมอืม
เรามาอัดคลิปไปแล้วนั่งเบิ่งในคลิปเลยทีเดียว สวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาเจอกันแสนสนุกสุขหรือไทยใครเป็นใครเรามารู้จักกันฉันชื่อ ฉันชื่อ อ๋อ ก็คือประมาณว่าฉันชื่อนี่ให้ตกลงก่อนว่าใครเป็นคนพูดชื่อก่อน
อืม
ถ้าฉันชื่อเกมฉันชื่อเป้าแล้วก็อ๋อ แล้วก็ให้ถามชื่อถามสาขา ถาม สังกัดเช่นสังกัดองค์การสังกัดสโมสรอะไรอย่างนี้นะชั้นปีก็ว่ากันไปแล้วก็เปลี่ยนคู่แล้วก็สวัสดีสวัสดีสวัสดีแล้วก็ฉันชื่อฉันชื่อเสร็จปั๊บแล้วก็เปลี่ยนคู่ให้เก็บถามข้อมูลให้ครบสักห้าหกคู่แล้วนั่งลงแล้วมาสัมภาษณ์ทีนี้ว่าคู่คนที่หนึ่งเราชื่ออะไร
อืม
คู่คนที่สามเราชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะมันก็จะเป็นสีสัน ว่ามันจำได้ไหม ครับประมาณนี้
สวัสดีสวัสดี
อ่าแล้วก็สวัสดีตัวนี้เพิ่งมาใหม่ผมยังไม่เคยเล่น โอ้เรามาเจอกันถามว่าไปไหนมา เจ้าโบกมือซ้ายขวา ดีใจที่มาเจอกันดีใจที่มาเจอกันโอ้เรามาเจอกัน ถามว่าไปไหนมา เราจับมือซ้ายขวา ดีใจที่มาเจอกันดีใจที่มาเจอกัน สวัสดีครับโอ้เรามาเจอกัน
เออ
ถามว่าไปไหนมา จะโบกมือซ้ายขวา ดีใจดีใจดีใจเท่าไหร่วะมันจืดท่าเต้นไม่ได้ ดีใจที่เอาคิดเอาใหม่เลย
ผมก็ต้องจับมือเหรอ
ดีใจที่มาเจอเอาไม่มันสุดท้ายมัน สุดท้ายมันจับมือซ้ายขวาไงดีใจที่มาเจอกันเดี๋ยวผมไปดูผมไปหาท่าก่อนผมไปหาท่าก่อน สุพรรณปราจีนบุรีอุทัยธานีนครปฐม ประจวบคีรีขันธ์เออประจวบคีรีขันธ์เอ้ยนครสวรรค์นครพนมพอเสียงขันนครพนมเอาคีย์ลงนิดหนึ่งสุพรรณปราจีนบุรีอุทัยธานีนครปฐม ประจวบคีรีขันธ์เอ้ยประจวบคีรีขันธ์เอ้ยนครสวรรค์นครพนมนครสวรรค์นครพนม
เอิบเอิบเอิบ
ลิงแล้วก็จับมือเสืออ้อยอ้อยอ้อยเสือก็จับมือลิง ลิงแล้วก็จับมือเสืออ้อยอ้อยอ้อยเสือก็จับมือลิงจับกันไม่เบื่อ จับกันไม่เบื่อ นี่ท่อนจบคือนี่ไหน ลิงจับ แขนเสือเสือจับไหล่ลิง ลิงแล้วก็จับแขนเสือโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสือก็จับไหล่ลิง ลิงแล้วก็จับแขนเสือโอ้ยโอ้ยโอ้ยเสือก็จับไหล่ลิง
ตอนนี้ลิงติดแล้วลิงบ่ปล่อยอ่ย่างเลย
จับกัน ไม่เบื อ จับกันไม่เบื่อ ลิงจับเข่าเสือเสือจับเอวลิง คือผมประมาณว่าลิงจับเข่าเสือพอผมจะลงนี่ผมจะผมจะมายืดนะเสือจับเอวลิงเนี่ยก็ลงพร้อมกัน
เคยพอแต่แต่รถแห่บ่เคยพอกองแบบนี้
ลิงละกระจับประมาณนี้ครับ
คักๆนะ
ต่อไป เธอกับฉันได้เล่นแน่นอนเพื่อที่จะให้เขาเลือกเลือกว่าเขาจะเป็นอะไร เธอ ผมบอกว่าเธอเขาก็จะบอกว่าเธอกับฉันกับฉันเธอกับฉัน ผมก็เธอนี่นะกับฉัน เพลงเขาร้องว่าใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันเป่าเป่าเป่ายิงชุบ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  พอจนกว่ามีผู้ชนะจังหวะประมาณนี้เอาอีกรอบหนึ่ง
ให้มันเป่าจะได้อยู่หันเนาะ
อ่าเธอเธอกับฉันกับฉัน เธอเธอกับฉันกับฉันใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันเป่าเป่าเป่ายิงชุบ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 แค่นี้จังหวะกลองประมาณนี้ ชักกระจิกชักกระจิกชักกระจิก บนรถไฟ ไม่ว่าจะไปทาง ไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของโอเลี้ยงไหมคะโอเลี้ยงไหมคะ พี่คะขนมปังปอนพี่คะขนมปังปอนทอดกล้วยทอดมันร้อนร้อนทอดกล้วยทอดมันร้อนร้อนเงาะกระท้อนทุเรียนมาดันเงาะกระท้อนทุเรียนมาดันไม้จิ้มฟันอันเดียวบาทเดียวไม้จิ้มฟันอันเดียวบาทเดียวเพลงเกมนี้ก็สนุกสนุกตรงที่ว่าสมมติว่ามีอยู่สิบกลุ่ม
เออ
ให้มันจับคู่กันเป็นให้แบ่งเป็นห้ากลุ่มนั่งเป็นแถว แล้วทีนี้มันจะมีท่อนอยู่ท่อนแยกอยู่ห้าท่อน โอเลี้ยงไหมจ๊ะโอเลี้ยงไหมจ๊ะ ต้องเป็นกลุ่มหนึ่งเอิญพี่คะขนมปังปอนพี่คะขนมปังปอน กลุ่มต่อไปก็ทอดกล้วยทอดมันร้อนๆทอดกล้วยทอดมันร้อนๆกลุ่มหนึ่งก็เงาะกระท้อนทุเรียนมะดันเงาะกระท้อนทุเรียนมะดันกลุ่มสุดท้ายก็ไม้จิ้มฟันอันเดียวบาทเดียวไม้จิ้มฟันอันเดียวบาทเดียวก็มีท่าเหมือนผมยังคิดผมจำท่าไม่ได้แต่ผมจำรูปแบบกิจกรรมมันได้ผมก็ร้องไปว่าชักกระจึกชักกระจึกชักกระจึก นั่งบนรถไฟ ไม่ว่าจะไปทางไหนบนรถไฟมีแต่คนขายของพอขายของปั๊บพอโอเลี้ยงมันจะท่อนมันแบบนี้มันต้องมันต้องทำท่าโอเลี้ยงไหมคะโอเลี้ยงไหมคะเออ
อืม
พอถึงท่อนต่อไปพี่คะขนมปังปอนอยู่นะพี่คะขนมปังปอน ทอดกล้วยทอดกล้วยยังไงจำไม่ได้นะทอดกล้วยทอดมันร้อนๆทุกทุกกลุ่มจะต้องร้องท่อนของตัวเองพอจบท่อนตัวเองแล้วก็ไม่แล้วก็ไม่ต้องร้องท่อนอื่น
อืม
ร้องท่อนตัวเองใครจะดัง พอดังเสร็จปั๊บท่อนสุดท้ายให้ทุกคนร้องแต่ท่อนตัวเองวันมีโอเลี้ยงไม่จ้าโอเลี้ยงไม่จ้าโอเลี้ยงไม่จ้าอยู่นั่นแหละมาฟังกันว่าใครจะดังกว่ากันมันก็จะได้เป็นการแบบแข่งกันร้อง
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าเล่น พระผีผู้หญิงก็เล่นเนาะพระผีผู้หญิงคักเนี่ย พระผีผู้หญิง
อันนั้นควรเล่นอันนั้นควรเล่น
เออ อ่าเล่นเปิดหัวก่อนเข้ากิจกรรมกลุ่ม
อืม
ให้แบ่งเลยห้ามีอยู่สิบแถวแบ่งฝั่งละห้าแบ่งกันเลยประชุมกันว่าจะเอาเป็นอะไร พระผีผู้หญิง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 เตรียมตัว เตรียมตัวดีกว่า หนึ่งสองสาม เป็นสามชาลงเตรียมตัวหนึ่งสองสามแบบนี้ดีกว่าให้มันมีสัญให้มันมีเออถ้าหนึ่งสองสามมันจะเตรียมตัวไม่ทัน
ให้มีสัญญาณให้เขา เออ
อ่ะประมาณนี้เอาใหม่อีกรอบนึง พระผีผู้หญิงพระผีผู้หญิงพระผีผู้หญิง เตรียมตัว หนึ่ง สอง สามตรงนี้นะโอเคเนาะตรงนี้ จังหวัดสระอีเปิดได้เล่น อุดรธานีพีกาอยู่บ่ได้ อุดรธานีพีกาอยู่บ่ได้ก็เลยต้องย้ายไป ไป เขาตอบกันมาว่าไป สุพรรณบุรีไปสุพรรณบุรีสุพรรณบุรีพีกาอยู่บ่ได้ สุพรรณบุรีพีกาอยู่บ่ได้ก็เลยต้อ ย้ายไป ไปราชบุรี ไปราชบุรี ราชบุรีรีจะอยู่บ่ได้ ราชบุรีรีจะอยู่บ่ได้ก็เลยต้องย้าย ไป ไปลพบุรี ลพบุรีรีจะอยู่บ่ได้ ลพบุรีรีจะอยู่บ่ได้ก็เลยต้องย้ายไป จันทบุรีอย่างนี้นะลงพร้อมกันเลยจันทะเมื่อผมทวนมาแล้วจันทบุรี แล้วขึ้นสามชาติปกติเลย
อืม
โอเคอัดคลิปไปแล้ว
สามช่า
ซ้อมไว้เผื่อได้เล่นเพราะว่าเวลาเราสันทนาการวันผมกำหนดไว้แล้วว่าช่วงเช้าวันแรกเนี่ยผมจะอัดสันทนาการทั้งหมดเลย แล้วค่อยไปทำกิจกรรมกลุ่มช่วงบ่ายหนึ่งชั่วโมงนะ ให้มันละลายพฤติกรรมแลกกันก่อนแลกเปลี่ยนกันก่อน หมูเพลงหมู ให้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 รู้ไว้ว่าร้องยังไงเผื่อได้เป็นไมค์สอง หมูหมูหมู น้องเคยกินหมูหรือเปล่าหมูมันตัวโตไม่เบาผัดเผ็ดใบกะเพราและต้มยำผัดเผ็ดใบกะเพราและต้มยำกินหมูทุกวันอ้วนพี หมู หมูหมู น้องเคยกินหมูหรือเปล่าหมูมันตัวโตไม่เบาผัดเผ็ดใบกะเพราและต้มยำผัดเผ็ดใบกะเพราและต้มยำหมูทุกวันอ้วนพีกินหมูทุกวันอ้วนพีเด้อ ง่วงนอน ง่วงนอนนะเพลงง่วงนอนมีอยู่ว่า ง่วงนอนแล้วก็มาหักมือหักมือแล้วก็มาหักขา สายหัวสายหัวไปมาทำปากอ้า เงยหน้าตูดโด่ง ก็จะเป็นป้องชึงป้องชึงป้องป้องชึง ป้องชึงป้องชึงป้องชึงปะโลงปะโลงปะโลงป้องชึง